ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบอยพาหลอนกันด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามกันแล้วไปฟังกันเลยครับ
เรื่องหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ หลานชื่อ นวลเดินหลงป่าเพราะตั้งใจจะไปหาของป่าให้ยาย แต่เส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับเปลี่ยนไปหมด พอรู้สึกตัวอีกทีท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเสียงสัตว์ป่าเริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นวลเดินเรื่อยๆจนเห็นแสงไฟริบหรี่จากทางหนึ่ง จึงรีบเดินไปอย่างไม่ลังเลพอพ้นแนวต้นไม้ใหญ่ก็เจอหมู่บ้านหลังเล็กๆตั้งเรียงรายบรรยากาศดูเก่าเหมือนถูกทิ้งร้างแต่มีแสงไฟจากโคมไฟหน้าบ้านบางหลัง นวลดีใจมากรีบเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง ขอโทษค่ะขอพักด้วยได้ไหมคะหนูหลงป่ามา ไม่มีเสียงตอบแต่ประตูแง้มเปิดออกเองช้าๆ นวลมองเข้าไปข้างในเห็นคนเฒ่าคนแก่นั่งอยู่หลายคน ทุกคนมีท่าทางนิ่งเฉยดวงตาขาวโพลนเหมือนไม่ได้มองมาที่นวลแต่เหมือน กำลังจ้องทะลุผ่านตัวนวลไปที่ไหนสักแห่ง เสียงหนึ่งเอ่ยเบาๆขึ้นมา คนที่เข้ามา ไม่มีใครออกไปได้หรอก นวลตกใจรีบถอยหลังแต่พอหันหลังกลับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เปลี่ยนสภาพ พื้นดินแตกเป็นรอยแยกหลังคาบ้านหักพังฟ้าเหนือหัวเป็นสีแดงคล้ำกลิ่นเน่าเหม็นลอยตลบอบอวน และนั่นเองที่นวลรู้ตัว ว่าเธอไม่ได้หลงป่า แต่เธอหลงเข้ามาในแดนของคนตายที่ไม่มีวันหวนกลับอีกแล้ว นวลก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็วพยายามหาทางกลับออกจากหมู่บ้าน แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนตรอกซอกซอยก็ดูวกวนเหมือนเขาวงกต เสียงฝีเท้าเบาๆดังไล่หลังเธอไม่ห่างราวกับมีบางอย่างกำลังตามมา นวลหันขวับไปมองไม่มีใคร แต่เมื่อหันกลับมาข้างหน้าปรากฏร่างเงาดำๆตัวสูงใหญ่ยืนขวางทางอยู่ มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นดวงตากลวงโบและปากที่ฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เสียงเย็นเฉียบลอดออกมาจากปากของมัน เจ้ามาที่นี่แล้ว จงอยู่ที่นี่ตลอดไป นวลตั้งสติได้รีบวิ่งหนีสุดแรงแต่ทุกก้าวที่เธอวิ่งพื้นดินกลับยุบตัวเหมือนหนองน้ำเฉื่อยเฉยดูดขาเธอให้จมลึกลงไปเรื่อยๆ จู่ๆเธอก็นึกถึงคำของยายที่เคยสอนไว้เมื่อนานมาแล้ว ถ้าไปเจอที่แปลกตาเห็นอะไรก็อย่ารับอย่าตอบอย่าเชื่อให้หลับตาแน่นๆแล้วนับหนึ่งถึงสิบ นวลหลับตาปีกัดฟันแน่นพลางนับในใจ หนึ่ง สอง สาม เสียงกระซิบเสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องดังแทรกเข้ามาในหูจนแทบแตก แต่เธอยังนับต่อไปอย่างไม่ลังเล เจ็ด แปด เก้า สิบ ทันใดนั้นเงียบ นวลลืมตาขึ้นอีกครั้งพบว่าตัวเองนั่งอยู่ตรงชายป่าลมหายใจหอบหนักร่างกายสั่นเทิ้มเหงื่อท่วมตัว ตรงหน้าเธอคือถนนลูกรังที่มุ่งหน้ากลับหมู่บ้านของตัวเอง ไม่มีร่องรอยของหมู่บ้านลึกลับนั่นอีกแล้ว แต่ก่อนที่นวลจะลุกขึ้นเธอก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งหล่นอยู่ข้างตัว โคมไฟเก่าๆใบหนึ่งที่เธอจำได้แม่น ว่าเป็นโคมไฟที่แขวนอยู่หน้าบ้านหลังแรกที่เธอเคาะประตู นวลหยิบโคมไฟขึ้นมาดูใกล้ๆตัวโคมเก่าคร่ำจนสนิมเขรอะแต่ที่น่าขนลุกกว่าคือข้างในโคม มีเศษกระดาษขาดขาดชิ้นหนึ่งติดอยู่ นวลค่อยๆคลี่มันออก ตัวหนังสือจางๆบนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า เจอกันอีกครั้ง ในคืนพระจันทร์แดง มือของนวลเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวที่กัดกินลึกเข้าไปในกระดูก เธอรีบพับกระดาษเก็บใส่กระเป๋าพยายามตั้งสติแล้วเร่งฝีเท้าเดินกลับหมู่บ้านของตัวเอง แต่ในระหว่างทางขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มของยามเย็น นวลก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ต้นไม้สองข้างทางที่ควรจะดูเขียวขจีกลับกลายเป็นสีดำแห้งกรัง เสียงนกเสียงแมลงที่เคยจอแจกลับเงียบกริบจนได้ยินแต่เสียงลมหายใจตัวเอง กลิ่นดินเปลี่ยนเป็นกลิ่นสาบเน่าอ่อนๆที่ลอยมาเป็นระยะ และเมื่อนวลเดินพ้นโค้งถนนสุดท้าย สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าคือ หมู่บ้านของเธอเอง แต่มันดูว่างเปล่าเงียบเชียบ ไม่มีคนไม่มีเสียง เหมือนหมู่บ้านที่เธอหนีออกมาไม่มีผิด ในขณะที่นวลยืนงงอยู่นั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหูแผ่วเบาจนขนลุก เจ้าคิดว่าหนีพ้นแล้วหรือ ได้เลยครับ ผมขอต่อแบบกดดันขึ้นเรื่อยๆนะ ขีดขีดขีดนวลหันขวับไปตามเสียงแต่ไม่เห็นใครมีแค่ลมเย็นๆพัดวูบผ่านหน้า ขนที่ต้นแขนลุกสู้ใจเต้นรัวจนเจ็บหน้าอก เธอตัดสินใจวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน วิ่งผ่านลานวัดผ่านศาลาเก่าผ่านบ้านของเพื่อนบ้านที่เคยคุ้นเคย แต่ทุกหลังว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า มีเพียงความเงียบที่อึดอัดราวกับทั้งโลกถูกกลืนหายไปแล้ว นวลหยุดอยู่หน้าบ้านตัวเองประตูบ้านแง้มอยู่เล็กน้อย ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์แดงฉานส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง นวลก้าวเท้าเข้าไปในบ้านขาเหมือนหนักขึ้นทุกที กลิ่นสาบเน่าที่เธอได้กลิ่นมาตลอดทาง ตอนนี้เหม็นฉุนจนแทบอาเจียน ที่กลางห้องเธอเห็น ใครบางคนยืนหันหลังให้ รูปร่างดูคล้ายๆ ยายของเธอ คนที่นวลรักที่สุดในโลก ยาย นวลเรียกเสียงสั่น ร่างนั้นค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าซีดเซียวรอยยิ้มกว้างเกินธรรมชาติ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องบอยพาหลอน และขอให้ทุกคนฝันดี ผีไม่หลอกราตรีสวัสดิ์ครับ